สวัสดีค่ะ ค่ะ พูดถึงโรงเรียนนะคะ ในแต่ละจังหวัดจะมีหลาย ๆ โรงเรียนแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐบาล เอกชน สายอาชีพ และการศึกษานอกระบบนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเลยค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนระดับของจังหวัดของเรานะคะ และไม่นานมานี้ค่ะ วงโยธวาทิตของเราค่ะ ก็ได้ไปคว้าแชมป์ระดับประเทศมาแล้วค่ะ
ค่ะ และโรงเรียนของเรานะคะ ยังไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปชมกันค่ะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน
อ่ะทำไมอะคะ
ก่อนที่เราจะไปชมบริเวณรอบๆโรงเรียนนะคะ เราก็ต้องไปทำความรู้จักและความเป็นมาของโรงเรียนกันก่อนค่ะ
อ๋อ งั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลย
โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเลย เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษา เปิดรับนักเรียน ชายหญิง ตั้งอยู่เลขที่ แปด ถนนเลยเชียงคาน ตำบลกุดป่อง อำเภอเมือง จังหวัดเลย มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา บาทหลวงแฮร์รี่ ทิว เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง โดยความเห็นชอบของพระสังฆราชคาเลน เจดูฮาร์ต ประมุของค์แรกของสังฆมณฑลอุดรธานี ได้รับอนุญาตให้เปิดการทำการเรียนการสอน วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสอง อาคารเรียนหลังแรก เป็นอาคารชั้นเดียว ครึ่งตึกครึ่งไม้ พื้นเทคอนกรีต ยาว หกสิบ เมตร กว้าง สิบ เมตร แบ่งเป็น หก ห้องเรียน รับนักเรียนตั้งแต่ชั้น ป หนึ่ง ถึงชั้น ป สี่ โดยมีนายอินทรี บุตรดา เป็นเจ้าของจัดตั้ง นายสมัยวงศ์อนันต์ เป็นผู้จัดการและครูใหญ่ เริ่มแรกที่จะมีการก่อสร้างอาคารเรียน ได้รับความอนุเคราะห์จากบุคคลสำคัญคือ นายประพล พลอยพุ่ม ท่านได้ช่วยติดต่อประสานงานกับหน่วยงานทุกฝ่ายในการขอจัดตั้งโรงเรียน จนสำเร็จและด้วยความสามารถของท่าน ในปีการศึกษาแรก โรงเรียนมีนักเรียน สี่ ชั้น ห้า ห้องเรียน ครู หก คน นักเรียน เก้าสิบเอ็ด คน ซึ่งคนเมืองเลยจะรู้จักท่านในนาม ลุงเขียวไขข่าว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม บาทหลวงฟรานซิสโกโต ได้ขออนุญาตขยายอาคารเรียน ออกเป็น สิบ ห้องเรียน นายสมัยวงศ์อนันต์ ผู้จัดการและครูใหญ่ ได้ขออนุญาตขยายชั้นเรียน จากชั้น ป หนึ่ง ถึงชั้น ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระสังฆราชคาเรน เจ ดูฮาร์ท ได้เชิญภคินีคณะรักกางเขนท่าแร่มาช่วยกิจการของโรงเรียน โดยมีบาทหลวงไพโรจน์ สมงาม เป็นผู้ดูแลกิจการโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายอินทรี บุตรดา ได้โอนกิจการโรงเรียนให้พระสังฆราชยอดพิมพิสาร เป็นเจ้าของจัดตั้งโรงเรียนและผู้จัดการ โดยมีนางสาวมารี มังชดา เป็นผู้มีอำนาจลงนามแทนผู้จัดการและนายสมัย วงศ์อนันต์ เป็นครูใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระสังฆราชยอดพิมพิสาร ได้เชิญภคินีคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ คณะซิสเตอร์ซาเลเซียน มาบริหารกิจการโรงเรียน โดยมีซิสเตอร์อาเมเดกินี เป็นอธิการินี นางสาวอรพินคเนเร็ว เป็นผู้รับมอบหมายอำนาจทำการแทนผู้ได้รับใบอนุญาต นางสาวยุวดี อารีจิตตานุสรณ์ เป็นผู้จัดการ และนางสาวอุดม ศรีดารุณศิลป์ เป็นครูใหญ่ คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ได้บริหารโรงเรียนตามพระพรพิเศษด้านการศึกษาอบรมของนักบุญยอห์นบอสโก และนักบุญมาเรีย มัสแลนโล ผู้จัดตั้งคณะด้วยเจตนาอันแรงกล้าที่จะรับใช้พระศาสนจักรในสังฆมณฑลอุดรธานี พร้อมทั้งพัฒนาเด็กนักเรียนในโรงเรียนให้เติบโตเพียบพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เป็นผู้ที่มีคุณภาพของสังคม ในช่วงที่โรงเรียนมีคณะซิสเตอร์ธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์มาบริหารโรงเรียนนั้น โรงเรียนได้รับพัฒนาทั้งด้านอาคารสถานที่และจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น และโรงเรียนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้บริหารโรงเรียนได้แก่ ซิสเตอร์ทิพยวรรณ ภาคสุวรรณ ดำรงตำแหน่งอธิการินี ซิสเตอร์สำรอง จิตอุทัย เป็นรองอธิการินี ซิสเตอร์ศรีอุทัยโสธน เป็นผู้จัดการ ซิสเตอร์สุภาวรรณ โชติผล เป็นครูใหญ่ และซิสเตอร์สุรนารีวิเจียร เป็นผู้ช่วยครูใหญ่ฝ่ายอนุบาล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้บริหารโรงเรียนได้แก่ บาทหลวงสุรินทร์อยู่สุข ดำรงตำแหน่งผู้แทนผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียน มีนายชโย เวชยวรรณ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางพวงเพชร เพชรดี และนางมยุรี ถิ่นวัน เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาทหลวงพัฒนาอุปการ ดำรงตำแหน่งผู้แทนผู้รับใบอนุญาต บาทหลวงไมตรี ทาสุวรรณ ดำรงตำแหน่งผู้จัดการและผู้อำนวยการ และนายประจักษ์ ศรีคำ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทหลวงประวัติ ยวนเหนือ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ผู้จัดการ โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารเป็น สี่ ฝ่ายหลักๆ ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานนโยบายและแผนงาน แผนบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป นอกจากนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเลย ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรมัธยมตอนปลายเป็นรุ่นแรก คือระดับชั้น ม สี่ ประกอบด้วยสายวิทย์คณิต หนึ่งห้องเรียน สายศิลป์ภาษาอีกหนึ่งห้องเรียน สายภาษาอีกหนึ่งห้องเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทหลวงไมเคิล ประสิทธิ์ ไกโหล ดำรงตำแหน่งผู้แทนผู้รับใบอนุญาต และนางมยุรี ถิ่นวัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเลย มีอาคารเรียนทั้งหมด สาม หลัง คือ อาคารปิติมหาการุณ อาคารเซนต์เมรี่ และอาคารพระมารดานิจจานุเคราะห์ เปิดรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นบริบาลจนถึงชั้น ม หก มีครูทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง คน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่หน้าตึกปิติมหาการุณนะคะ ตึกนี้ก็จะมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จนถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ค่ะ และในทุกๆเช้าของทุกวันนะคะ นักเรียนทุกคนก็จะมารวมตัวกันเพื่อเคารพธงชาติค่ะ และในเวลาตอนบ่ายนะคะ นักเรียนทุกคนก็จะมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อสวดมนต์ขอพรจากพระแม่มารีค่ะ
ค่ะ จากนั้นนักเรียนทุกคนก็จะขึ้นเรียนตามปกติค่ะ ค่ะ และนี่ด้านขวามือสุดของตึกปิติมหาการุณนะคะ ก็จะเป็นห้องสมุดและห้องพยาบาลค่ะ
ค่ะ ส่วนซ้ายมือของเรานะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นห้องประชุมค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะ จะเป็นห้องแลบและห้องจริยะค่ะ
ค่ะ และส่วนตรงกลางของตึกนะคะ ก็จะเป็นห้องพักครูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นโรงอาหารของโรงเรียนมหาศึกษาเลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงตรง เป็นเวลาพักของน้องๆประถมค่ะ
แล้วก็เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะคะ เป็นเวลาเข้าแถวของน้องประถมค่ะ แล้วก็เป็นเวลาพักของพี่มัธยมค่ะ นี่นะคะจะเป็นอาคารเซนต์แมรี่ค่ะ ชั้นแรกนะคะจะมีสี่ห้องค่ะ ห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องธุรการค่ะ ห้องที่สองห้องผู้อำนวยการค่ะ ห้องที่สามห้องพักครู ห้องที่สี่ห้องวิชาการค่ะ ส่วนใต้ตึกนะคะ จะเป็นที่เข้าแถวของน้องประถมค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นลานจอดรถของโรงเรียนมหาศึกษาเลยนะคะ ส่วนทางซ้ายมือนี่นะคะ จะเป็นลานจอดรถของคุณครูค่ะ
ส่วนขวามือนะคะ จะเป็นลานจอดรถของนักเรียนค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นห้องสหการพระมารดานิจานุเคราะห์ของโรงเรียนมหาศึกษาเลยนะคะ
จะเปิดใช้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ค่ะ นี่คือห้องวงโยธวาทิตของโรงเรียนมหาไทยศึกษาเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมาถามหนึ่งคนในสมาชิกของวงโยว่าความเป็นอยู่แล้วก็เขาทำกันยังไงหรือว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีนะครับ ก็ผมคือสมาชิกคนหนึ่งของวงโยธวาทิตโรงเรียนมหาสายศึกษาเลยครับ อยู่มาก็หกปีแล้ว ถ้าจะถามว่าวงโยธวาทิตของเราตั้งอยู่นี่มากี่ปีแล้วตั้งมาอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาสิบปีแล้วครับ ทุกวันตอนเย็นก็เราก็จะซ้อมกันอยู่ในห้องโยบ้างแยกออกไปอยู่ข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนเที่ยงก็เหมือนกันครับ ตอนเที่ยงก็เราจะซ้อมกันอยู่ข้างใน ตอนเช้าเราจะออกไปบรรเลงเพลงชาติ แล้วก็กลับเข้ามาซ้อมปกติครับ ส่วนข้างหลังที่เราเห็นก็เป็นผลงานของวงโยธวาทิตโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเลยทำมานะครับ ทุกครั้งก็วงโยธวาทิตโรงเรียนมหาชัยศึกษาเลยของเรานะครับ ทุกปีก็โรงเรียนของเราก็จะเป็นอัตราจ้างเวลาแบบ มีคนมาให้วงโยธวาทิตของเราไปออกงานให้นะครับ วงโยธวาทิตของเราก็พร้อมที่จะไปออกงานให้ทุกครั้งเวลาแบบ ทางอื่นมาให้แบบให้ทางโรงเรียนมหาไทยศึกษาเลยช่วยอะไรเงี้ยครับ ทุกครั้งก็จะออกงานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณโฟมนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับชมรมวงโยธวาทิตของโรงเรียนมหาไทยศึกษาเลย
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นอาคารพระมันดานิจานุเคราะห์นะคะ ส่วนซ้ายมือจะเป็นลานจอดรถของผู้ปกครองนะคะ
ส่วนขวามือนะคะจะเป็นโรงยิมแล้วก็เป็นโรงอาหารของน้องอนุบาลค่ะ
และนี่นะคะเป็นหนึ่งในกิจกรรมนันทนาการของโรงเรียนเราค่ะ
ใช่เลยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบฟุตบอลนะคะ เราเลยจัดกิจกรรมให้มาเตะกันตอนเที่ยงนะคะ
ค่ะและแถมยังมีเงินรางวัลและเกียรติบัตรให้ด้วยค่ะ